นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติพลา สมณะพรหมนา ติ ณบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในขันติกคถา พรรณนาว่าด้วยเรื่องความอดทน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ในส่วนของธรรมัสสวนะไมย แด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระวันธรรมัสสวนะ เราทั้งหลายนั้น ได้มาร่วมกันในการทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็มีการรับศีล มีการอาราธนาพระแสดงพระธรรมเทศนา ในวันนี้ เบื้องต้นนั้นมีพระเดชพระคุณพระเทพปฏิภาณนกวี ได้เมตตาเป็นประธาน แล้วก็มีคุณโยมเกศสุดาสุขุมวิริยกุล เจ้าของบริษัทสกอตเพนได้เป็นเจ้าภาพ ถวายกันเทศแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรมนะพระสงฆ์ในวันนี้นะ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ในเบื้องต้นนั้น อาตมาภาพได้ยกสุภาษิตขึ้นว่า ขันติภาราสมณพราหมณา ซึ่งแปลความได้ว่า สมณพราหมณ์มีความอดทนอดกลั้นนะคุณโยม สมณพราหมณ์มีความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด เพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพจะอธิบายขยายความในเรื่องของขันติ คือความอดทน ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราทั้งหลายนั้นมารวมกันในวันนี้ นะมีความอดทนเป็นเบื้องต้นแล้วในวันนี้นะ มีความอดทนอย่างไร นะตั้งแต่เรานะเริ่มตื่นตั้งแต่เช้านะทำอาหารข้าวปลาอาหารอันประณีต มาถวายพระภิกษุสามเณร นะ มาที่วัดนะ จนว่าถึงสองโมงถึงสามโมงถึงจะได้กลับบ้านนะ เรานั่งฟังธรรมอยู่ขณะนี้ก็มีขันตินะคือความอดทนอดกลั้น แต่ในความอดทนนี้นั้นเราอดทนเพื่อที่จะนะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน นะ ในชีวิตจริงของเรามีความอดทนต่ออะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือ อดทนต่อการดำรงชีวิตหรือสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างที่สองนะอดทนต่อความยากลำบาก และอย่างที่สามคืออดทนต่อ กิเลสตัณหาทั้งหลาย อดทนต่อสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะสมมติ ถ้าว่ามีคนมาว่าเราด่าเรานะชี้หน้าด่าเราอย่างเงี้ยเป็นต้น เราจะมีความอดทนอย่างไรเราจะ ด่ากลับไปไหมเราจะตอบโต้ไหมนะ ถ้าเราตอบโต้ จะมีผลอย่างไร กลับมา เพราะฉะนั้นเราก็จะนึกถึงผลที่เรา จะตอบโต้กลับไปว่ามันมีอย่างไรบ้าง อาจจะถึงทะเลาะเบาะแว้ง หรือ นะต้องขึ้นลงขึ้นศาล เสียเวลานะคุณโยม เสียเวลา ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ เราต้องมีสติสัมปชัญญะ สติคือความรู้ตัวสัมปชัญญะคือความระลึกได้ ว่าในขณะนั้นเราทำอะไรอยู่เอาสติสัมปชัญญะ เป็นตัวนำเป็นตัวตั้ง แล้วเอาขันตินะมาข่มคือความอดทนอดกลั้น ซึ่งขันตินั้นเป็นหลักธรรมคู่กับโสรัจจะคือความเสงี่ยม คือความงามงามในธรรมเป็นต้น เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันถ้าเกิดมีคนมาด่าเรา เราก็พินิจพิจารณาว่า มันจะคุ้มไหม ถ้าเราอดทน เฉยๆไป ไม่สนใจเรื่องก็จะผ่านไป อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองอดทนต่อความยากลำบาก บางคนบางท่าน หาเช้ากินค่ำ เราจะมีความอดทนได้อย่างไร ก็เพราะว่านะความยากลำบากนี่แหละทำให้เราอดทน เพราะถ้าเราไม่อดทนนะก็ไม่มีกิน หาเช้ากินค่ำถ้าไม่หาเช้าก็ไม่ได้กินค่ำ เราจึงอดทนที่จะหาเลี้ยงชีวิตหาเลี้ยงครอบครัวอย่างนี้เป็นต้น และอดทนอย่างที่สามคืออดทนจากกิเลสตัณหาคือความโลภความโกรธความหลง นะพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้มีความอดทนอย่างไร ดังเราจะเห็นได้ว่าในพุทธประวัติพระพุทธเจ้า ออกบำเพ็ญทุกรกิริยาอยู่หกปีถึงตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทำมาหมดทุกอย่าง ยังดังเราจะเห็นได้ ชัดเจนก็คือพระองค์ทรงนะอดอาหาร ร่างกายผอมบางจนถึงที่สุดไม่มีเรี่ยวมีแรงแต่ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ พระองค์จึงนำขันติคือความอดทนนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ คือ เอาขันตินี้มาข่ม มาละ ความโลภความโกรธความหลงให้ออกจากตัวเอง เพราะฉะนั้น เราเห็นแล้วว่าพระพุทธองค์ใช้ขันติ เป็นเครื่อง กำจัดกิเลสเป็นตบะอย่างยิ่งที่จะกำจัดกิเลสออก เพราะฉะนั้นเราสาธุชนทั้งหลาย ได้มารวมกันในวันนี้ เราต้องนำเอานะพุทธศาสนสุภาษิต ของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติ นะเป็นตบะที่จะนำมา เรียกว่าเป็นตบะอย่างยิ่งอย่างดีอย่างยิ่งยวด ดังนิทานกระต่ายกับเต่า เราเคยได้ยินได้ฟังกัน มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งอยู่ในป่า มันชอบวิ่งเล่นไปนู่นไปนี่ แล้วชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้ากว่ามันโดยเฉพาะเต่า เต่าเลยพูดขึ้นว่า ตัวเองดีสักแค่ไหนกันเชียว ถึงจะมาบอกว่าคนอื่นเชื่องช้าคนอื่นไม่ดี เมื่อกระต่ายได้ฟังอย่างนั้นอ่ะ ถ้าว่าเราไม่เก่งถ้าว่าข้าไม่ดี มาวิ่งแข่งกันสิ ใครจะชนะนะ เต่าก็ตกลง วิ่งแข่งกันกับกระต่าย พอการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายก็วิ่งเร็วมากวิ่งออกหน้าเต่าเลย วิ่งไปวิ่งไปพอไม่เห็นเงาเต่ามันก็คิดขึ้นมาว่า เดี๋ยวก็ชนะ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวก็ชนะเพราะฉะนั้นขอพักผ่อนสักหน่อย นี่ประมาทแล้วเต่ามันก็นอนอยู่ใต้ต้นกระต่ายประมาทนะ นอนอยู่ใต้ต้นไม้เกิดหลับขึ้นมาจริงๆสิทีนี้ เต่ามันก็คลานของมันไปคลานไปคลานไปวิ่งไปวิ่งไป จนในที่สุดนะเข้าเส้นชัยก่อนกระต่าย กระต่ายตื่นขึ้นนะ วิ่งไปก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าเต่านี้เข้าเส้นชัยไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่น และความพยายามนั้นสำเร็จได้ เพราะความอดทนของเต่า นี่คือความอดทน มี พญาในภาคอีสาน ได้กล่าวไว้ว่า ขั้นเจ้าอยากกินเข่าให้ปลูกใส่พระล้านหิน ขั้นเจ้าอยากมีศีลให้ขาพอตีแม่ อยากให้มีคนมาแวให้ขามูเดียวกัน ในที่นี้หมายความว่า ให้มีความอดทนในการดำเนินชีวิต ให้ฆ่าพ่อตีแม่หมายถึงว่า ให้ฆ่าพ่อแม่ของกิเลสตัณหาทั้งสามอย่าง ความโลภความโกรธความหลงให้มันดับเสีย ให้ฆ่าหมู่เดียวกันหมายถึง ให้ฆ่าตัวที่เป็นอกุศลละบทสิบประการในจิตในใจให้พ้นออกไปเสีย เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ความการมีความอดทนนั้นทำให้เราประสบผลสำเร็จ ความอดทนอดกลั้นนำมาซึ่งความสงบทางจิตทางใจ สามารถกำจัดกิเลส ตัณหาได้อย่าง มีความสงบ เสงี่ยมเหมือนโสรัจจะ ขอฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ในการที่เรามาทำบุญทำกุศลในทุกๆวันนี้ เป็นการรักษาประเพณีอันดีงาม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้พระภิกษุสามเณร ได้ขบได้ฉันได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ ได้แสดงพระธรรมเทศนาให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เทศนาปริโยสาเน ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาในวันนี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัย ดลบันดาลประทานพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบตามธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขอจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา ในขันติกกถาพรรณนาว่าด้วยเรื่องความอดทน พอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถาสพพีติโยวิวัชตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสา นิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง